สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีมึงเปิดยัง วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูการทำสูตรปลูกดินไม่ใช่สูตรดินปลูกบอนซี่นะจ๊ะเพราะว่ามีคนข้อมาป้าอ้อยก็เลยจะมาทำซ่องในนี้นะอย่ามาซ่องแม่นะ จะมาทำให้ดูนะจ๊ะนี่วิธีที่ป้าอ้อยทำก็คือนี่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ใบก้ามปูเนี่ยซื้อมานี่กระสอบละ100 บาท เพื่อนๆเทใส่ไปเลย หนึ่งกระสอบ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะที่ซื้อมา แล้วก็ใส่ดิน ดินก็คือเนี่ยดินทั่วไปนี่แหละจ๊ะ ดินทั่วไปเลย ป้าอ้อยจะใส่ซ้ำทุ่งสี่ทุ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ป้าอ้อยจะใส่ก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้คือดินปลูกนะจ๊ะ นี่ดินปลูก ใส่ไป หนึ่งกระสอบหนึ่งถุง อันนี้เราจะใส่ป้าอ้อยจะเลี้ยงนอกตู้ป้าอ้อยก็จะใช้ดินเยอะนิดนึง แต่มันก็นั่นแหละต้องต้นหนึ่งนะจ๊ะแต่นี่ป้าอ้อยจะใส่ซ้ำนะซ้ำกระสอบ 3 ถึง 4กระสอบเพราะว่าวันนี้กระสอบใบก้ามปูมันกระสอบใหญ่ ใส่ดินสี่ทุ่งเลยจ้ะ ต้องแล้วเนาะ สาม ทุ่ง ต่อไปทุ่งที่สี่ ยายมีขี้เท้าไหม นี่ อันนี้ทุ่งที่สี่ใส่ไป นี่ให้ป้าจะใส่ไปครบสี่ทุ่งเพราะว่ากระสอบใบก้ามปูกระสอบใหญ่ครึ่งกระสอบก็ใช้ดินซ่องทุ่งถ้าหนึ่งกระสอบก็ใช้สี่ทุ่ง และมูลไส้เดือน เนี่ย เทเนี่ยซ่องทุ่งใส่ไปเลยมูลไส้เดือน วิธีผสมเนี่ยเพื่อนๆซื้อทุ่งเท่าไหร่ไม่รู้แต่ของป้าอ้อยมัน35 บาทเนี่ยเนาะเนี่ยแหละไม่ได้โฆษณาให้เขานะไม่ได้ค่าโฆษณาเราต้องดู เนี่ย ใส่ไป สองทุ่งก็น่าจะทุ่งละ1 กิโลเลยจ้ะ นี่เพื่อนๆใส่ไปเลย เนี่ย ใส่ไปแบบนี้พอเสร็จแล้วก็คลุกเคล้านี่ให้เข้ากัน แล้วตากแดดไว้นะจ๊ะ ตากแดดเพื่อแบบไม่ให้มันเกิดเชื้อราไงตากแดดไว้เลยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ จะใช้เพื่อนๆก็ค่อยๆยก เอาอะไรล่ะเอากระถางมากอกเอา ตากแดดไว้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้แหละ นี่เลยทำแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้มันก็เป็นกระบะ ผสมปูน ถ้าใครไม่มีกระบะผสมปูนก็กระมังเราก็ได้จ้ะ เอาแค่ที่มี แล้วก็ย่อส่วนเอา เนี่ย ทำแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆแล้วก็ตากแดดไว้นะเพื่อนๆต้องตากแดดกันเป็นเชื้อรา แล้วก็กันเป็นมด เป็นไข่อะไรอะไรอะที่มันอยู่ในเนี้ย มันก็จะได้ตาย บางคนเขาก็ใส่ฟูรดาน แต่ป้าอ้อยไม่ได้ใส่หรอก ใส่แค่เนี้ยพอเนี่ย นี่แหละ ทีนี้ก็ตากแดดไว้ เนี่ย แบบเนี้ย พอจะใช้ก็เอาไปปลูกได้เลยเนี่ย คนให้มันทั่วๆ พอไหนไม่ทั่วก็ทำให้มันทั่วใหม่ เสร็จวิธีการปรุงดิน อ้าวหยุด อ้าว ต่อไปเดี๋ยวป้าอ้อยจะพามาค่ายบอนซี่นะจ๊ะ เมื่อวานหยุด โอ้โหเพื่อนๆ มันไม่มีต้นไม้ไงแถมตลาด <laughs> เขาก็หยุด แล้ววันนี้ป้าอ้อยจะมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ปกตินะไม่มาต้อนรับปีใหม่ปีเมื่อแล้วเพราะเรา อันนี้ขาย150 บาททุกต้นแล้วส่งฟรี2 วันแล้ว จัดให้เพื่อนๆ3 วันแล้วนะจ๊ะ อันนี้ปกติ แล้วป้าอ้อยก็จะส่งวันที่3วันที่3เนาะเพื่อนๆรอรับได้เลย ตามคิวทั้งหมด ใครที่ยังไม่ได้โอนก็โอนได้นะจ๊ะ <laughs> ป้าอ้อยก็จะได้ไปหาบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆไง ถ้าไม่โอนก็ไม่มีตังค์เนาะ <laughs> มาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอันนี้ลาหู้อมจันทร์นี่ลาหู้อมจันทร์เห็นไหมจ๊ะชัดไหมเดี๋ยวก็ เอาตั้งไว้ไกลๆเนี่ยลาหู้อมจันทร์ มีหู้ นี่มีหู้แล้วเห็นไหมแก้แล้วใบกลมแล้วนี่เห็นปะจ๊ะลาหู้อมจันทร์แล้วนี่ เห็นปะจ๊ะแทงรอดไหม มีหัวแล้วลาหู้อมจันทร์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาท อุ๊ย ปลายหลุด170 บาทจ้ะลาหู้อมจันทร์ต้นนี้เนาะ170 บาท นี่ ใครที่ยังไม่มีเอาไปสะสมป้าอ้อยจะบอกว่าถ้าแก้แล้วเข้าซ้วยมากเลยนะจ๊ะลาหู้อมจันทร์ต้นที่หนึ่ง ต่อไป อินทระลังสั้นยูตับประตูเพื่อนๆอินทระลังสั้นกัดซี่แล้วต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่180 บาทเป็นตับประตูห้ายากอยู่นะไม่ค่อยมีนะจ๊ะ ไม่ค่อยมีอินทระลังสั้นน่ะตับประตู อินทระลังสั้น180 บาทจ้านี่เห็นไหม อินทระลังสั้นยุตาประตูนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ายุตาประตูเนาะใครที่ยังไม่มีเอาไปสะสม ตับประตูตับถนนตับอ้อยก็มีอยู่อันเดียวแล้วมันมีอันเดียวมันไม่ค่อยมี อันเนี้ยเป็นบอนเก้าเป็นบอนเก้าเป็นยักษ์ จำชื่อไม่ได้ป้ายชื่อให้คนมันมีชื่อนะจ๊ะมันมีชื่อแล้วก็เห็นชื่ออยู่ป้าอ้อยวันนั้นเห็นเขาค่ายในเฟซ จดไว้แล้วใบก็ให้ไปไหนไม่รู้ดูหู้เต็มเลยเนี่ยมันเป็นยักษ์อะไรสักมันเรียกไม่ถูกเนี่ยมันจะออกเป็นสีแดงๆส้มๆอ่ะให้ดูชัดๆการสีดำนี่นะจ๊ะไม่ใช่ลูกไม้นะมันมีชื่อ ป้ายชื่อมันหายเนี่ย ป้ายชื่อมันหายให้ดูให้มาเนี่ยทรงใบหู้ใบกัดเป็นสีส้มสีส้มสีแดงนะจ๊ะจุดเนี่ยแล้วก็สีขาวไม่ใช่สีชมพูนะไม่ใช่เหมือนกุเปรันแล้วก็มันมีสะโพกนะจ๊ะ สะโพกกลมๆใช่ไหมกลมๆเหมือนคุ้นเมืองอะ ไม่ใช่ว่าทรงเหมือนพวกกุเปรันพวกมหายมยักษ์นะจ๊ะเนี่ยมันเป็นยักษ์นี้เลยนะโบราณอะ จำชื่อไม่ได้เห็นค่ายอยู่แต่ไม่รู้ชื่ออะไร คน <laughs> ที่ป้าอ้อยไปเอามาเขาก็บอกว่ามันมีชื่อกระทั่งชื่อกันนี้แหละ ก็เห็นกับเว็บแต่จำชื่อไม่ได้ ป้าอ้อยเขียนแค่ว่ายักษ์อย่างเดียวนะแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะยักษ์จำชื่อไม่ได้ ยักษ์จำชื่อไม่ได้ป้าอ้อยข้อที่250นะจ๊ะ ยักษ์จำชื่อไม่ได้เนาะ ยักษ์ จำ ชื่อไม่ได้ นี่250นะจ๊ะเพราะมันเป็นไซส์แม่พันธุ์เพื่อนๆนี่ให้ดูไซส์แม่พันธุ์มีหู้ทุกใบเลยเนี่ยเราก็กัดซี่แบบนี้250 บาทจ้า ต่อไปหยดเลือดนางพิมพ์หยดเลือดนางพิมพ์นี่รูปร่างแบบนี้เนาะป้าอ้อยแบ่งปันมาให้1ต้น หยดเลือดนางพิมพ์ป้าอ้อยข้อที่200 บาทไม้ใหญ่ไม้มีหัวแล้วนะจ๊ะไม้มีหัวให้ดูราก เพื่อนๆใครเอาไปสะสมก็ได้ยิ่งแก่ยิ่งสวยหยดเลือดจะยิ่งชัดตอนนี้มันยังไม่สวยหรอกเพื่อนๆแต่ยิ่งแก่บอกได้เลยว่าสวยมากซี่ข้าวก็จะชัดซี่เม็ดซี่ก็จะชัดจ้ะ หยดเลือด นางพิมพ์200 บาท นี่นะจ๊ะ หยดเลือดนางพิมพ์200 บาทเนาะใส่ใหญ่ๆใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ ต้นนี้คือ นาลายแปลงบอกแล้วนาลายแปลงแก้เราสวยนะเพื่อนๆนี่ อ่ะนี่หู้ขึ้นแล้วเนี่ยนาลายแปลงเห็นยัง นาลายแปลงต้นนี้ใส่แม่พันธุ์เป็นบอนเก้านะจ๊ะ250 บาท นาลายแปลง250นะจ๊ะ มันเป็นสายใหญ่มีหู้แล้วนะเพื่อนๆมันแก้แล้ว นาลายแปลงเนี่ยแต่หัวใหญ่เปล่าไม่รู้แต่แก้แล้วนี่ดูทรงใบนี่เห็นป่ะจ๊ะมีหู้ นาลายแปลง250 บาท บอนเก้าจ้ะ แล้วก็ต้นนี้ เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่ ป้ายอย่างนี้นะจ๊ะเศรษฐีเงินล้านกระทั่ง8 นิ้วอันนี้ป้าอ้อยข้อที่350 บาทเศรษฐีเงินล้าน ไซส์ใหญ่นะจ๊ะใส่โอ๊ยดินหลวง <laughs> เศรษฐีเงินล้านเห็นป้ายอย่างป้ายชัดป้ายแจ้วนะจ๊ะ350 บาทกระทั่ง8 นิ้วเนาะ เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้าน350 บาท กระถางแปดจะใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆกระถางแปด นี่ใครยังไม่มีถ้าเกิดไม่ป้ายก็คือปราสาททองแต่นี่มันป้ายจ้ะนี่มันป้ายนะจ๊ะนี่เห็นยังเห็นยังเห็นป้ายไหม นี่นะจ๊ะโอเคเศรษฐีเงินล้าน350 บาท นายทองเม่น นายทองเม่นฟอร์มกอนี่เฮบจะมี สามต้นมีแม่ลูกกอธรรมชาตินะจ๊ะกระถาง8 นิ้วป้าอ้อยข้อที่350 บาทเหมือนกัน นายทองเม่นยูตับวีรชน นายทองเม่นตับวีรชน นายทองเม่น350นี่นายทองเม่นนะจ๊ะ350ตับวีรชนนะจ๊ะนี่เพื่อนๆแก้แล้วนี่โหมครอบใบผิวเป็นนวดงิกขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ350 บาท กระถาง8 นิ้วนะ นายทองเม่น ต่อไปยักษ์ปักลั่นนี่เห็นไหม กัดซี่น้ามาอย่างนี้แล้วนะจ๊ะยักษ์ปักลั่นต้นนี้ใส่แม่พันธุ์230 บาทนี่กัดน้าข้าวๆใหญ่ๆใส่ใหญ่นะจ๊ะยักษ์ปักลั่น ไม่ใช่ใส่ใหญ่ใส่แม่พันธุ์ ยักษ์ปักลั่น230 บาทยักษ์ปักลั่น นี่เห็นปะจ๊ะกัดซี่น้ามาแล้วนะนี่เห็นไหมใบไม้นี่น้ามาแล้ว น้าชัดแล้วกัดซี่แล้ว ต่อไปนกหัสดายุ นกหัสดายุต้นนี้200 บาทจ้ะนกหัสดายุ นก หัสดายุ200 บาทนะจ๊ะ นี่200 บาทนกหัสดายุนี่ โอ้ยกระทะ6 นิ้วร้อนนะร้อน ไม่รู้ว่ามันหน้าหนาวหรือหน้าร้อนเลยเนาะจ๊ะ อันนี้ชื่อดูก่อน โวเคโด โวเคโนนี่ ปลายอย่างนี้แดงอย่างนี้โวเคโนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทโวเคโน ใครยังไม่มีเอาไปเอาไปบอนซ้วยนะจ๊ะโวเคโน 300 บาท ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ นี่เห็นไหมดูป้ายดูป้ายดูด่างอีใบป้ายข้างในเยอะๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยมันป้ายทุกใบอย่างเงี้ย มันไม่มีป้ายอยู่ใบเดียวนี้แหละนอกนั้นเนี่ยแบบนี้ทุกใบนี้300 บาทจะกระทั่ง6 นิ้ว ใส่แม่พันธุ์ ต่อไปหนุมานออกศึก ต้นนี้มันยุบแล้วโพดจ้ะออกศึก150 บาท ออกศึก150นี่ออกศึกนะจ๊ะใครยังไม่มีเอาไปสะสมจ้า150 บาท ต่อไปเอานกหัสดายุต้นนี้จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะจ๊ะนี่ดูใบสะกอนยาวเฟื้อย ถ้าต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาทนี่เอาให้ดูใหญ่จริงๆนี่ใหญ่ใหญ่กับต้นเมื่อกี้จะดูใบยาวเป็นซอกกัดซี่เป็นในนี้แหละ230 บาท มีซ่องราคานะจ๊ะนกหัสดายุ นกสดายุ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230มันมี200กับ230จ้ะ นี่นะจ๊ะ ซื้อคนละร้านก็คนละราคาเข้าค่ายตามนี้เห็นนะเห็นไหมกัตซี่โหใบยาวงงเลย230ต่อไป ไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอันนี้คือไก่เศรษฐีนะจ๊ะนี่ใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท ไก่เศรษฐี230 บาท ใส่แม่พันธุ์ เอา200ก็ได้ อยากจะเอาอีกป้าอ้อยบอกราคาไอ้นี้ไปหน่อย200บาทไก่เศรษฐี ต้นใหญ่ไฟกระพริบ สวยๆนี่จะไก่เศรษฐีนี่เนาะ200 บาท ต่อไป เท้าหิรันพนาซูน
ยายตาไปไหนอะ
เท้าหิรันพนาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230เหมือนกัน
นี่ยาย มองตรงนั้น
เท้าหิรัน ก็ไฟที่จะได้กินกัน ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดยัง เท้าหิรัน230หมึกกุ้งเกิ้งหลางยัง
ยายทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
นี่นะจ๊ะเท้าหิรันพนาซูน สวยๆแบบนี้เลยนี่นะจ๊ะ
ยายอะข้างหลังติดขี้เกียจใหญ่แล้วนะ
ต้นนี้นางเกาสุริยาเพื่อนๆบอนเก้านะจ๊ะพอแก้แล้วจะกลายเป็นใบสีชมพูสวยเลยนะอันนี้ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอุ้ยมีนอเพิ่มนี่มีนอขึ้นตรงนี้ด้วย นางเกาสุริยาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท นางเกาสุริยา200 บาท
ตาไปไม่ว่านี่มันจะฝากซื้อไอ้นี่
นางเกาสุริยา200 บาทมีนอแล้วนะมันเป็นไม้หัวนะจ๊ะไม้หัว นางเกาสุริยา ต่อไปชายชน นี่ ชายชนป้ายอย่างนี้เลยดูรอดไหมนี่เห็นไหมชายชนไซส์แม่พันธุ์แล้วจ้ะ200 บาทเพื่อนๆ200 บาทชายชน ชายชน200 บาทนะจ๊ะ ชายชน นี่200 บาทป้ายสวยๆแบบนี้นะจ๊ะป้ายทุกใบเห็นไหม200 บาท ต่อไป ต้นนี้คือ ล่วงตาเมืองใครได้ดูคลิป ใครดูคลิปของป้าอ้อยบ้างล่วงตาเมืองนี่ดูใบไม้ป้ายอย่างนี้เลยนี่สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ล่วงตาเมืองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทล่วงตาเมือง เป็นบอนเก้าบอนในนี้บอนไม่ใช่บอนเก้าบอนสวยบอนเทป บอนเทปคนชอบอยู่นะจ๊ะล่วงตาเมือง คนตามห้ายังตามห้าอยู่จ้ะ มันแบบว่าถ้าเกิดมันออกมามันจะไม่ค่อยป้ายไงมันทำยากแต่เนี้ยของป้าอ้อยให้ดูเป็นป้ายอย่างนี้คือใบไม้นะ แต่นี้ใบเก้าเนี่ยถ้าแก้แล้วมันจะด่างแบบนี้เนาะมันจะคล้ายๆกันโวเคโดณเมืองนนท์ล่วงตามเมืองแต่มันจะมีก้านดำก้านเขี้ยวกันนั่นแหละต้องดูให้ดีๆล่วงตามเมืองจะ300 บาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆข้องการผสมดินปลูกบอนซี่นะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นแล้วเพราะว่ามีเพื่อนๆถามป้าอ้อยมาว่าเขาใช้แบบไหนทำยังไงให้ผสมให้ดูหน่อยป้าอ้อยจะใช้สูตรนี้เลยจะทำประจำเลยจ้ะ สูตรไข่สูตรอะไรอะไรนะไม่มีตากแดดนะเพื่อนๆต้องตากแดดกันเชื้อรา นะอย่าลืมข้องอะไรต้องตากแดดจ้ะกันเชื้อราโอเควันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขอบคุณย้ายยกเจ้าจอมมาหน่อย เดี๋ยวป้าอ้อยจะมีบอนฟอร์มกอให้เพื่อนๆสะสมอีกสักหนึ่งกอแล้วแต่คนชอบไม่ป้าอ้อยก็ว่าจะมาตั้งนี่แหละแต่ไม่เป็นไรอะปีใหม่เพราะมันไม่มีฟอร์มกอตอนนี้หายากสำหรับป้าอ้อยเพราะว่าส่วนที่ป้าอ้อยเอาไปแบ่งปันนะก็เอามาเพื่อนๆแบ่งปันก็มันไม่ค่อยมีแล้วไงป้าอ้อยเอามาหมดแล้วเขาทำไม่ทัน
อวยพรให้กูด้วย
นี่คือเจ้าจอม ฟอร์มกอธรรมชาติเลยกระทั่ง8 นิ้วใครจะรับกอนี้ ป้าอ้อยข้อที่550 บาท เอาข้อที่600รวมส่งกอนี้ เนี่ย ลูกไม่ใช่เอามารวมกันนะเพื่อนๆกอธรรมชาตินะจ๊ะเจ้าจอมเห็นไหม นี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เจ้าจอม เพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนกระถางสวยๆแต่ป้าอ้อยเตรียมกระถางมาแล้วจะมาใส่เข้านี้แหละนึกไปนึกมาเดี๋ยวมาคาดเพื่อนๆก่อนเพราะไม่มีบอนฟอร์มกอแบ่งปันเลยจ้ะ อันนี้600 บาทเจ้าจอมอันนี้รวมส่งให้เลยนะจ๊ะป้าอ้อยจะส่งเดียวเลยนะต้นนี้กระถางนี้นะจ๊ะ600รวมส่ง เพราะว่าป้าอ้อยว่าจะไม่ใส่กระถาง10 นิ้วแล้วโอ้โหแพ็คยาก เหนื่อยนัก เจ้าจอม อ้าวเจ้าอีกเขียนไปได้ เจ้าจอม600รวมส่งจ้ะ โอ้ยมันมี10 กว่าต้นนึงจ้ะเพื่อนๆแทบมีต้นแม้3 ต้น4 ต้นละจ้ะ เยอะมากเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยไซส์มันใหญ่แล้วเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะเนี่ยเจ้าจอมนี้เนาะ600 บาทเพื่อนๆรวมส่ง เอาละจ้ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุข ในวันปีใหม่นะจ๊ะขอให้มีเพื่อนๆพี่ป้านาอาทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงานขอให้มีสุขภาพที่ดีนะจ๊ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้วันนี้โอ้โหเหนื่อย <laughs> วันนี้ไปหาต้นไม้มาถ้าป้าอ้อยทำผิดพลาดอะไรมาตลอดในปีนี้ป้าอ้อยก็ขอโทษขออภัยขอโทษจริงๆจะใจนะจ๊ะเดี๋ยวปีหน้าทำไม่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ทำ <laughs> มึง กูเคว้หมดขอโทษเอาไหมเพื่อนๆขอโทษ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลั้งพลาดประการใดป้าอ้อยก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า มึง